สวัสดีครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ได้จัดทำนวัตกรรม นะครับ ระบบข้อมูลงานบริการลูกค้าอัจฉริยะนะครับ Intelligent Customer Service Information System นะครับ หลักการและเหตุผลนะครับ แผนกบริการลูกค้านะครับ รวมถึงคณะทำงานการไฟฟ้าจังหวัดชลบุรีนะครับ ต้องการเครื่องมือที่สามารถรวบรวมข้อมูลนะครับ งานขยายเขตระบบจำหน่าย ไฟฟ้าตลอดจนขั้นตอนและกระบวนงาน ตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถจ่ายไฟให้กับลูกค้าได้ และสามารถติดตามสถานะงาน ได้ตลอดเวลาและต้องเป็นโปรแกรมที่สะดวกต่อการใช้งาน เข้าถึงได้ง่าย วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นโปรแกรมสำหรับรวบรวมข้อมูลงานขยายเขต ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการในโปรแกรมเดียว สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์จากสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ทุกรูปแบบ สามารถตรวจติดตามงานและประเมินการปฏิบัติงานโดยผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ระดับแผนกจนถึงระดับหัวหน้าแผนก เพื่อให้ควบคุมเวลาในการปฏิบัติงานได้ตรงตามนัดหมาย เพื่อใช้เป็นโปรแกรมในการรายงานข้อมูลและสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับโปรแกรมอื่นได้ สถานะงานต่างๆของแต่ละงานสามารถแยกรายละเอียดและประเภทงานได้ง่าย เพื่อใช้ตรวจสอบวางแผน ในการทำธุรกิจเสริมที่เกี่ยวเนื่อง สามารถแจ้งเตือนและให้ผู้ ตรวจสอบสถานะงานได้ตลอดเวลา เป้าหมายสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ทางด้านงานบริการ การบริหารงานและทางด้านธุรกิจ ข้อดีภายนอกนะครับ ผู้ใช้ไฟสามารถนะครับติดตามสถานะงานโดยไม่ต้องนะครับมาติดตามเองแต่ละแผนก เช่นการโทรติดตามแผนกต่างๆนะครับ สามารถตรวจ ตรวจเช็คบนมือถือสมาร์ทโฟนได้ทันทีนะครับ ว่าขั้นตอนอยู่ ระหว่างแผนกไหนเป็นผู้ดำเนินการ และมีประมาณการ งานแล้วเสร็จในวันที่เท่าไหร่ ข้อดีภายใน นะครับ ก็ในส่วนของคณะผู้บริหารนะครับ สามารถติดตามระบบงานผ่านระบบแดชบอร์ดนะครับ มีการแจ้งเตือนสถานะงานนะครับ สามารถติดตามให้เกิดประสิทธิผล นะครับ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานขององค์กร
สวัสดีครับอ่าผมมาติดต่อขอมิเตอร์ครับ
ครับผมบัตรประชาชนครับ
ครับ
เดี๋ยวการไฟฟ้าจะ อ่าดำเนินการติดตั้งมิเตอร์ให้กับทางผู้ใช้ไฟนะครับ
โอเคครับแล้วผมอ่าถ้าผมอยากรู้ผมโทรมาที่แผนกบริการได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ ฮัลโหลครับอ่าแผนกบริการลูกค้าหรือเปล่าครับเนี่ย ครับอ่าผมโทรมาสอบถามความคืบหน้าครับ อ่าครับเอ่อ งานของนายนรวิทย์นะครับ
งานของคุณนรวิทย์นะครับ ครับผมรอสักครู่ครับ ฮัลโหลครับ ตอนนี้งานไปถึงแผนกก่อสร้างแล้วครับ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชลใช่ไหมครับ ครับผมอยากทราบอ่า งานของนายนรวิทย์ภักดิ์โสภาครับว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วครับผมโทรไปถามทางบคบคเขาบอกว่าส่งเรื่องมาให้ก่อสร้างแล้วอะครับ
อ๋องานคุณนรวิทย์ใช่ไหมครับ อ๋อครับครับเดี๋ยวขอตรวจสอบสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับคุณนรวิทย์อ่าครับอ่างานก่อสร้างดำเนินการเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังส่งเรื่องไปที่แผนกมิเตอร์ครับรอดำเนินการติดตั้งมิเตอร์อีกทีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับแผนกมิเตอร์ครับผม
ฮัลโหลครับแผนกมิเตอร์การไฟฟ้าชลป่ะครับ ครับเอ่อผมโทรไปถามทางก่อสร้างครับก่อสร้างเขาบอกว่าส่งเรื่องมาติดตั้งมิเตอร์ที่แผนกมิเตอร์แล้วครับ
อ่า ชื่ออะไรครับผม อ่าชำระเงินในวันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ เอ่อช่วยเช็คให้ผมหน่อยดีครับ ว่าตอนนี้มิเตอร์ติดตั้งหรือยังครับผมรีบจะใช้ไฟด้วยเนี่ย อ่าโอเคครับครับเดี๋ยวผมถือสายรอไว้ครับ ครับ
โอเคครับผมสักครู่นะครับเป็นการตรวจสอบให้อยู่นะครับ โอเคครับพี่ตอนนี้ทางแผนกมิเตอร์ได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอีกไม่เกินสองวันทำการนะครับผมทางมิเตอร์จะดำเนินการติดตั้งให้ แต่ว่าถ้าภายในสองวันตรงนี้นะครับถ้าทางแผนกมิเตอร์ยังไม่เข้าดำเนินการเดี๋ยวรบกวนทางพี่ ติดต่อกลับมาที่เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวทางแผนกอ่าทางผมเนี่ยจะเป็นผู้อ่าตรวจสอบให้ทีว่ามันเกิดปัญหาหรือติดขัดอะไรยังไงนะครับผม โอเคครับผมมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับพี่โอเคงั้นผมขออนุญาตวางสายนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาทำอะไรครับ
ผมมาติดต่อขอใช้มิเตอร์ครับอ่าขอติดตั้งหน่อยครับ
อันนี้คืนก่อนนะครับผม
ครับ
ทางการไฟฟ้าตอนนี้นะครับมีระบบการนะครับติดตามสถานะงานผ่านระบบไลน์นะครับทางลูกค้านะครับทำการสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ ใส่รหัสนะครับใส่รหัสงานหมายเลข ที่ทางการไฟฟ้าให้ไปนะครับผม ครับ นี่นะครับ
อันนี้สามารถดูรายละเอียดในแอปได้เลยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
อืม
ลูกค้าลองสแกนเลยก็ได้ครับผม
ครับ ครับผม
นะครับ
อืมโอเคครับ เรียบร้อยครับผมพิมพ์เลขตามนี้เลยนะครับ
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อโอเคครับครับขอบคุณครับ
อันนี้ลูกค้าเก็บไว้นี่ก็ได้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ